สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับกับเพจร้านนัส Saranrom ของสะสมนะครับ ซื้อขายเหรียญนะครับ ถ้าทางช่อง YouTube ก็ Saranrom Coin Channel นะครับ ก็วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องธนบัตรนะครับ ธนบัตรหรือแบงค์ที่เราใช้กันอยู่ ในปัจจุบันนี่แหละครับ ก็มีเพื่อนๆสอบถามทักทายกันมานะครับ ว่าธนบัตรรับซื้อแบบไหนบ้าง ก็วันนี้ก็ มาทำคลิปให้ดูเลยครับ แล้วก็มีตัวอย่างบางส่วนนะครับ ที่รับซื้อให้ดูด้วยนะครับ เพื่อนๆจะได้มองเห็นภาพนะครับ ก็ที่รับซื้อนะครับหลักๆ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ธนบัตรตัวอย่างนะครับ ทุกชนิดธนบัตรทุกชนิดราคานะครับ ที่ใช้อยู่ในปัจจุบันด้วยนะครับ ที่มีพิมพ์ว่าตัวอย่างนะครับ ตัวนี้นะครับ ดูง่ายๆครับเพื่อนๆครับ ธนบัตรที่พิมพ์ว่าตัวอย่างนะครับ แล้วก็ด้านหลังก็จะมีเลขอยู่นะครับ นี่นะครับ มีเลขแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับคือทางร้านรับซื้อนะครับ ธนบัตร ตัวอย่างนะครับ เริ่มต้นที่ 1,000 ถึง 3,000 บาทนะครับ ราคาขึ้นอยู่กับสภาพความสมบูรณ์ของธนบัตรนะครับ ถ้าฉีกหรือขาด ก็ราคาก็จะตกไปเยอะนะครับ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆเจอแบบนี้เพื่อนๆก็ส่งรูปมาประเมินราคาได้นะครับ อันนี้คือธนบัตร แบบแรกที่ทางร้านรับซื้อนะครับ นี่นะครับ ธนบัตรตัวอย่างนะครับ แล้วก็มีอีกชนิดหนึ่งนะครับ เป็นธนบัตร อันนี้ก็ ไม่ใช่ธนบัตร แบบนี้นะครับ ที่รับซื้อทั้งหมดนะครับ มันพิเศษยังไงที่ผมรับซื้อนะครับ นี่นะครับ เพื่อนๆดูตัวเลขนะครับ เห็นไหมครับ 0G 5000000 นะครับ <coughs> แบบนี้นะครับเรียกว่าธนบัตรเลขหลักล้านนะครับ ถ้ามีแบบนี้นะครับ ทางร้านก็รับซื้อนะครับ ไม่ได้รับซื้อทั้งหมดนะครับ ต้องเพื่อนๆต้องดูตัวเลขด้วยนะครับ นี่นะครับ ของผมจะเน้น เลขหลักล้าน เลขสวย แล้วก็ อีกชนิดหนึ่งที่รับซื้อก็คือเลขตัวเดียวกันทั้งหมดนะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมไม่มีตัวอย่างให้เพื่อนๆดูนะครับ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆเจอก็ส่งรูปมาประเมินราคาได้นะครับ นี่นะครับ อันนี้ที่ผมมีอยู่นะครับ นี่นะครับ ถ้าเลขแบบนี้นะครับ เพื่อนๆส่งรูปมาประเมินราคาได้เลยนะครับ นี่นะครับ เลขหลักล้านนะครับ 5000000 นะครับ นี่นะครับ แบบนี้นะครับ แบบนี้ทางร้านรับซื้อนะครับ นี่เลขสวย ธนบัตรเลขสวย เลขตอง แล้วก็ธนบัตรตัวอย่าง นี่นะครับ ทุกชนิดราคาครับ ไม่ว่าจะเป็นธนบัตร <coughs> 10 บาท 20 บาท 50 บาท 100 บาท 500 บาท 1,000 บาท ถ้าเพื่อนๆมีธนบัตรเลขสวย นี่นะครับ เลขหลักล้านหรือเลขตัวเดียวกันทั้งหมด สามารถส่งรูปมาประเมินราคาได้นะครับ ที่ Line ID 124443 นะครับ ขอย้ำอีกครั้งนะครับผมไม่ได้ซื้อธนบัตร เก่าทุกชนิดนะครับผมเน้น เลขสวยเลขตองแล้วก็ ธนบัตรตัวอย่างนะครับเหมือนแบบเนี้ย ธนบัตรถ้ามีพิมพ์ว่าตัวอย่างก็รับซื้อเหมือนกันนะครับเพื่อนๆ ก็มาทำคลิปสั้นๆนะครับจะได้ ให้เพื่อนๆได้เข้าใจนะครับเพราะว่า สอบถามกันมาเยอะส่งรูปธนบัตรมาให้ผมดูค่อนข้างจะเยอะนะครับว่ารับซื้อไหมก็วันนี้ก็ชี้แจงเลยนะครับว่า ธนบัตรที่ทางร้านหรือทางช่อง Saranrom Coin Channel รับซื้อนะครับ 1. ธนบัตรตัวอย่างนะครับ ธนบัตรตัวอย่างลักษณะยังไง ง่ายๆครับสังเกตจะพิมพ์ว่าตัวอย่างนะครับแล้วก็ด้านหลังธนบัตรจะมีตัวเลขอยู่ ประมาณนี้นะครับอันนี้แบบแรกที่รับซื้อแล้วก็อีกแบบหนึ่งก็คือธนบัตรในกลุ่มเลขสวย เลขสวยมีอะไรบ้างเลขหลักล้าน แบบนี้นะครับ เลขหลักล้านแล้วก็เลขตอง เลขตองเพื่อนๆก็น่าจะเข้าใจนะครับคือถ้า0ก็0หมดเลยถ้า1ก็1หมดเลย2ก็2หมดทุกตัวเลย นี่นะครับง่ายๆครับสังเกตง่ายๆเพื่อนๆดูก่อนใช้ก็ มีโอกาสเจอนะครับธนบัตรที่ใช้อยู่ในปัจจุบันธนบัตรรุ่นใหม่ๆก็ มีโอกาสพบเจอนะครับมีธนบัตรอีกชนิดหนึ่งก็คือเรียกว่า พวก error นะครับผิดพลาดในกระบวนการพิมพ์กระบวนการผลิตนะครับเดี๋ยวผมจะหาตัวอย่างมาให้ดูนะครับว่า error แล้วก็ลักษณะเป็นยังไงนะครับพิมพ์ผิดพลาดพิมพ์เคลื่อนอะไรพวกนี้ครับตอนนี้ผมมีตัวอย่างแค่2แบบนะครับคือธนบัตรตัวอย่างกับ ธนบัตรเลขหลักล้านนี่นะครับ ที่ผมมีนะครับผมก็เลยมาทำคลิป ชี้แจงให้กับเพื่อนๆที่สอบถามกันเข้ามานะครับว่า รับซื้อแบบไหนบ้างนะครับ นี่นะครับพยายามทำให้ชัดเจนนะครับเข้าใจง่ายๆนะครับ นี่นะครับมีตัวอย่างให้ดูนะครับ นี่นะครับธนบัตรตัวอย่าง มีแล้วเก็บไว้เลยนะครับ แล้วก็ค่อยส่งรูปมาให้ผมดูนะครับอีกชนิดหนึ่งเลขหลักล้าน อันนี้ผมก็เก็บไว้นานแล้วนะครับสภาพไม่ผ่านการใช้งานแต่ว่าไม่ได้ใส่ซองเพราะว่า ถ้าใส่ซองแล้วมันจะสะท้อนนะครับแสงไฟจะสะท้อนผมก็เลยต้องเอาออกมาจากซองเพื่อให้เพื่อนๆได้เห็นได้อย่างชัดเจนนะครับ นี่นะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆก็น่าจะเข้าใจแล้วก็ได้ความรู้กันบ้างนะครับว่าธนบัตรที่ทางช่อง Saranrom Coin Channel รับซื้อมีแบบไหนบ้างนะครับ นี่นะครับ ซื้อจริงนะครับทุกรายการที่ประกาศรับซื้อนะครับขอชี้แจงนิดนึงนะครับทางช่องจะทำเป็น2ส่วนนะครับคือแบ่งปันความรู้แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือรับซื้อเหรียญนะครับ บางคลิปก็มาแบ่งปันความรู้นะครับไม่ได้รับซื้อเป็นการเสนอแนะข้อมูลแล้วก็ให้ข้อมูลเพื่อนๆนักสะสมรุ่นใหม่ๆเกี่ยวกับเรื่องเหรียญเรื่องธนบัตรนะครับแล้วก็ถ้าตัวไหน ทางร้านรับซื้อก็จะ ชี้แจงไปทางนี้เลยนะครับว่ารับซื้อนะครับแต่ว่า ยังไงก็แล้วแต่ถ้าเพื่อนๆสงสัยหรือว่าจะสอบถามก็นี่นะครับแอดไลน์ ID 0954124443 สอบถามกันมาได้นะครับอันนี้คือรายการเหรียญหลักๆที่ทางร้านรับซื้อนะครับแต่ว่าบางตัวราคาก็ปรับขึ้นแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีตามนี้ก็ส่งรูปมาสอบถามราคาได้นะครับผมจะอัปเดตราคาปัจจุบันให้นะครับนี่นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับกับธนบัตรที่ทางร้านรับซื้อนะครับ 1. ธนบัตรตัวอย่าง 2. ธนบัตรเลขสวยเลขหลักล้านเลขตองนะครับเพื่อนๆสังเกตง่ายๆครับลองดูนะครับเพื่อนๆก่อนใช้ก็มีโอกาสเจอกันทุกคนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ กับธนบัตรที่ทางร้านรับซื้อนะครับนี่ ก็อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามช่อง YouTube ของผมด้วยนะครับแล้วก็ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเผื่อผมมีคลิปใหม่ๆมาอัปเดตเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดนะครับคลิปใหม่ๆที่ผมจะมานำเสนอในครั้งต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับกับธนบัตรนี่ เจอกันนะครับคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ